สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโครงงานดิจิตอลวิชาก้าวทันสังคมดิจิตอลด้วย ไอ ซี ที ค่ะ
และที่นี่ก็คือศูนย์ธรรมชาติและป่าชายเลนค่ะ ประวัติความเป็นมาด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนในอดีต ซึ่งมีความสำคัญมาก จังหวัดชลบุรีจึงได้จัดทำยุทธศาสตร์การฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่ป่าชายเลน และก่อตั้งศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จังหวัดชลบุรี ขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ และเพื่อให้ชาวชลบุรีและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัส และศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลน ได้จากสถานที่จริงอย่างใกล้ชิด และได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
จุดเด่นหรือสิ่งที่น่าสนใจ มีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งยาวถึง สองพันสามร้อย เมตร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลจำนวน สิบแปด ล้านบาท เพื่อสร้างทางเดินธรรมชาตินี้ และยังได้งบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดชลบุรีอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสน เพื่อปรับปรุงบริเวณด้านหน้าให้เป็นสวนสุขภาพและทำราวเชือกสะพานเพื่อป้องกันอันตรายสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาแหล่งท่องเที่ยว โดยอยู่ในความดูแลของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรี
นักท่องเที่ยวเดินศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลน บนสะพานไม้ยาว สองพันสามร้อย เมตร ช่วยช่วยกันอนุรักษ์และร่วมกันปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนให้อุดมสมบูรณ์ เวลาทำการของป่าชายเลนนี้เปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนสถานที่ตั้งจะอยู่บ้านเลขที่ สองสองสอง หมู่สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีเองค่ะ